สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการคุยเจาะลึกเรื่องราวรอบๆตัวที่เราอาจจะเอ่อมองข้ามไป เคยรู้สึกไหมคะว่าบางทีร่างกายเราก็ส่งสัญญาณแปลกๆ ที่เราไม่ค่อยเข้าใจ อย่างเรื่องเอ่อเรียบง่ายมากๆ ที่เกิดได้กับทุกคนเลยคือเสียงเรอ
อ่าใช่ครับ
ที่อาจจะดังขึ้นมาในจังหวะที่แบบเอ่อไม่อยากให้เกิดที่สุดเลยไม่ว่าจะตอนประชุมเงียบๆหรือตอนเดทแรกอะไรแบบเนี้ย
ครับผม จังหวะมันมักจะมาตอนที่เราไม่ต้องการจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ มันทำให้เราทั้งอาย ทั้งรู้สึกไม่สบายท้องนิด ๆ ด้วย แต่ก็นะคะ ลึกๆ ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ กลไกเบื้องหลังเสียงธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันบอกอะไรเราได้บ้างไหม ซึ่งการเข้าใจเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในร่างกายเราแบบเนี้ยก็เหมือนเราได้ค้นพบสมบัติเล็ก ๆ ที่เก็บเกี่ยวไประหว่างทาง เหมือนกับคอนเซปต์ของรายการสมบัติที่เก็บได้ระหว่างการเติบโตในช่อง Overlap Story บน YouTube เลยนะคะ ที่ชวนให้เรามองสิ่งต่างๆ รอบตัวรวมทั้งร่างกายเราในมุมใหม่ๆ ใครสนใจก็ลองไปติดตามกันได้นะคะ
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะเรื่องที่ดูเหมือนผิวเผินอย่างการเรอนี่เอ่อจริง ๆ แล้วมันเป็นกระบวนการทางสรีรวิทยาที่มีเหตุผลของมันนะครับ ร่างกายเรากำลังพยายามจะสื่อสารบางอย่างอยู่จริงๆ
อย่างนั้นเหรอคะ
ครับ ก็คือการขับลมส่วนเกินออกจากกระเพาะอาหารนั่นแหละครับ เพื่อรักษาสมดุลข้างใน
นั่นสิคะ วันนี้เราเลยจะมาเอ่อคุยกันให้ลึกขึ้น ว่าทำไมเราถึงเรอ มันปกติแค่ไหน แล้วตอนไหนที่ควรจะเริ่มเอ๊ะ ใจว่าอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่
ครับ
แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงได้บ้าง โดยอิงจากข้อมูลต่างๆ ที่เราได้รวบรวมมานะคะ ทั้งสาเหตุ ผลกระทบ แล้วก็แนวทางป้องกัน เป้าหมายก็คือเปลี่ยนเรื่องน่าอายให้กลายเป็นความเข้าใจว่าร่างกายเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วเราจะดูแลตัวเองได้ดีขึ้นยังไง
ดีเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ต้นตอเลยดีกว่าไหมครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ให้เห็นสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เกิดการเรออยู่หลายอย่างเลย
ได้เลยค่ะ มาแกะกล่องสาเหตุกัน อย่างแรกที่พูดถึงกันบ่อยๆ เลยคือ การกลืนลมใช่ไหมคะ หรือศัพท์เทคนิคว่า aerophagia อันนี้มันเกิดขึ้นในสถานการณ์ไหนบ้างคะ
อ๋อเหรอคะ ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราทานอาหารเร็วมากๆ เคี้ยวไม่กี่ทีแล้วรีบกลืนเลยเนี่ยเอ่ออากาศมันจะถูกกลืนลงไปพร้อมอาหารเยอะมาก
อืม อืม
หรือแม้แต่การดื่มน้ำเร็วๆ การใช้หลอดดูดเครื่องดื่ม ก็เพิ่มโอกาสกลืนอากาศลงไปด้วยเหมือนกัน
นึกภาพออกเลยค่ะ โดยเฉพาะมื้อเที่ยงที่รีบๆ หรือเวลาดื่มน้ำอัดลมดับกระหายเร็วๆ ปริมาณลมที่กลืนลงไปคงไม่น้อยเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็มียังมีพฤติกรรมอื่นอีกนะครับ เช่น การเคี้ยวหมากฝรั่งบ่อยๆ หรือการอมลูกอมแข็งๆ
อ้าว เกี่ยวด้วยเหรอคะ
เกี่ยวครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไปกระตุ้นการหลั่งน้ำลายทำให้เราต้องกลืนน้ำลายบ่อยขึ้น ซึ่งทุกครั้งที่กลืนเนี่ยก็มีโอกาสที่อากาศจะเล็ดลอดลงไปด้วย แล้วก็นะครับ การพูดคุยกันสนุกสนานระหว่างทานอาหาร ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราอ้าปาก แล้วก็เผลอกลืนลมเข้าไปได้ง่ายขึ้นครับ
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่ากิจกรรมในชีวิตประจำวันหลายอย่างเลยนะ ที่ส่งผลให้เรากลืนลมเข้าไปสะสมในกระเพาะ แล้วนอกจากลมที่เรากลืนเข้าไปเอง มีสาเหตุจากภายในร่างกายเราเองบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ สาเหตุสำคัญอีกอย่างก็คือก๊าซที่มันเกิดขึ้นจากกระบวนการย่อยอาหารในกระเพาะแล้วก็ลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับ
อ๋อ
คืออาหารบางชนิดโดยเฉพาะกลุ่มที่มีไขมันสูงมากๆ หรืออาหารที่ปรุงรสจัดๆเนี่ย ร่างกายต้องใช้เวลาแล้วก็กระบวนการที่เอ่อซับซ้อนกว่าในการย่อย มันก็เลยทำให้เกิดการหมักหรือปฏิกิริยาเคมีที่ปลดปล่อยก๊าซออกมาสะสมในกระเพาะอาหารได้
หมายความว่าชนิดของอาหารที่เราเลือกกิน ก็มีผลโดยตรงต่อการสร้างก๊าซในระบบย่อยอาหารของเราเลย แล้วก๊าซพวกนี้ก็ต้องหาทางออก ซึ่งก็คือการเรอนั่นเอง
ใช่เลยครับ แล้วที่เห็นผลชัดเจนมากๆ แล้วก็เร็วด้วยก็คือกลุ่มเครื่องดื่มอัดแก๊สโดยตรงเลย
อ๋อ พวกน้ำซ่าๆ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม โซดา หรือเบียร์ พวกนี้มันมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู ละลายอยู่ภายใต้ความดัน พอดื่มเข้าไปในกระเพาะ ซึ่งอุณหภูมิสูงกว่าเนี่ย ก๊าซ ซี โอ ทู ที่ละลายอยู่ก็จะแยกตัวออกมาเร็วมาก กลายเป็นฟองก๊าซเยอะแยะเลย ทีนี้พอปริมาณในกระเพาะมันเพิ่มขึ้นฉับพลัน ร่างกายก็ต้องระบายออกด้วยการเรอเพื่อลดความดันนั้นครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปคือมีทั้งอากาศจากข้างนอกที่เรากลืนเข้าไปเอง แล้วก็ก๊าซที่เกิดจากกระบวนการย่อยภายใน รวมถึงก๊าซจากเครื่องดื่มโดยตรง แต่ว่าในข้อมูลที่เรามีนะคะ ยังมีการพูดถึงภาวะทางการแพทย์บางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเรอบ่อยผิดปกติด้วย ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ มันเชื่อมโยงกันยังไงคะ
ประเด็นนี้สำคัญเลยครับ เพราะในขณะที่การเรอเป็นครั้งคราวเนี่ยถือเป็นเรื่องปกติมากๆ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยมาก หรือมีลักษณะผิดสังเกตไปเอ่อก็อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงภาวะสุขภาพบางอย่างได้จริง ๆ ตัวอย่างที่พบบ่อยเลยก็คือโรคกรดไหลย้อนหรือ จี อี อาร์ ดี ครับ
อ๋อ กรดไหลย้อนนี่เอง คนเป็นกันเยอะเหมือนกันนะคะ สมัยนี้
ใช่ครับ ภาวะนี้มันเกิดจากหูรูด ระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารทำงานผิดปกติไป หรือว่ามันคลายตัวบ่อยเกินไปทำให้กรดแล้วก็สิ่งที่อยู่ในกระเพาะเนี่ยไหลย้อนกลับขึ้นมาที่หลอดอาหาร การไหลย้อนนี่เองครับที่อาจจะไปกระตุ้นให้เกิดการกลืนบ่อยขึ้น เพื่อพยายามล้างกรดลงไป ซึ่งก็กลืนลมเพิ่มเข้าไปอีก
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วตัวกรดที่ระคายเคืองก็อาจทำให้เกิดการเรอตามมาได้ด้วย นอกจากนี้การมีลมในกระเพาะเยอะๆ ก็อาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หูรูดมันเปิดง่ายขึ้น กลายเป็นวงจรไปเลยก็มีครับ
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ คือกรดไหลย้อนก็ทำให้เรอ แล้วการมีลมเยอะก็อาจจะทำให้กรดไหลย้อนง่ายขึ้นด้วย
มีความเป็นไปได้ครับ นอกจาก จี อี อาร์ ดี แล้วเนี่ยยังมีภาวะอื่น ๆ อีกอย่างเช่น ภาวะกระเพาะอาหารบีบตัวช้า หรือ gastroparesis
ค่ะ
ภาวะนี้มักจะเกี่ยวกับความผิดปกติของเส้นประสาท หรือกล้ามเนื้อที่ควบคุมการทำงานของกระเพาะทำให้กระเพาะมันบีบไล่อาหารลงลำไส้เล็กได้ไม่ปกตินะครับ อาหารมันก็เลยค้างอยู่ในกระเพาะนานขึ้น เกิดการหมักหมมแล้วก็สร้างก๊าซส่วนเกินทำให้รู้สึกแน่นท้องแล้วก็เรอบ่อย
เข้าใจกลไกมากขึ้นเลยค่ะ คืออาหารมันไม่เคลื่อนที่ไปตามปกติ เลยเกิดก๊าซสะสม
ถูกต้องครับ หรือแม้กระทั่งการมีแผลในกระเพาะอาหาร peptic ulcer หรือการติดเชื้อแบคทีเรีย H. pylori ก็อาจส่งผลกระทบต่อการย่อยทำให้เกิดอาการอาหารไม่ย่อย ท้องอืด แล้วก็เรอบ่อยได้เหมือนกัน แต่ต้องเน้นย้ำนะครับว่า ภาวะทางการแพทย์เหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะไม่ได้มาพร้อมกับอาการเรอบ่อยอย่างเดียว แต่มันจะมีอาการอื่น ๆ ร่วมด้วยเสมอ
อ๋อ ค่ะ
เช่น แสบร้อนกลางอกเรื้อรัง ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน รู้สึกอิ่มเร็วกว่าปกติ หรือน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุอะไรพวกนี้ครับ
ข้อมูลตรงนี้สำคัญมากเลยค่ะ ทำให้เราแยกแยะได้ว่าการเรอแบบไหนที่เป็นกลไกปกติของร่างกาย จากการกินดื่มทั่วไป กับแบบไหนที่ควรจะเริ่มสังเกตตัวเองอย่างจริงจัง เพราะอาจมีปัญหาสุขภาพซ่อนอยู่
ใช่ครับ การตระหนักรู้ถึงความแตกต่างตรงนี้สำคัญมาก ซึ่งก็นำเราไปสู่ประเด็นถัดไปเลยครับ คือเรื่องผลกระทบ หรืออาจจะเรียกว่าผลเสียที่อาจเกิดขึ้นจากการเรอบ่อยเกินไป หรือการมีลมในกระเพาะมากเกินไป
แน่นอนค่ะ อย่างแรกที่สัมผัสได้โดยตรงเลยคือ ความรู้สึกไม่สบายตัวทางร่างกายใช่ไหมคะ
ชัดเจนที่สุดครับ การมีลมหรือก๊าซสะสมในปริมาณมาก มันทำให้กระเพาะอาหารขยายตัว เกิดความรู้สึกอึดอัด แน่นท้องหรือท้องอืด บางครั้งความดันในกระเพาะที่เพิ่มขึ้น อาจจะไปดันกระบังลมทำให้รู้สึกจุกแน่นแถวแถวๆลิ้นปี่ หรือแม้กระทั่งเจ็บแปลบๆที่หน้าอกได้ ซึ่งเอ่อบางทีอาจทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับหัวใจได้เหมือนกัน แม้ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ก็ตามนะครับ
จริงด้วยค่ะ อาการจุกอกนี่อาจทำให้กังวลได้เลย แล้วอีกเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ก็คือผลกระทบทางสังคมใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นผลกระทบทางจิตใจและสังคมที่ชัดเจนมากครับ เสียงของการเรอ หรือบางครั้งอาจจะมีกลิ่นร่วมด้วยเนี่ย มันสามารถสร้างความรู้สึกอับอาย ไม่มั่นใจ หรือทำให้เสียบุคลิกภาพได้
อืม ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องการความเป็นทางการ หรือในที่สาธารณะ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆนะครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันส่งผลต่อปฏิสัมพันธ์ทางสังคม และความมั่นใจส่วนบุคคลได้ไม่น้อยเลย
เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เลยค่ะ ถึงจะธรรมชาติแต่ก็คงไม่มีใครอยากเรอเสียงดังกลางที่ประชุมเนาะ
ครับผม
และประเด็นที่สำคัญที่สุดที่เราเพิ่งคุยกันไป คือการที่มันอาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคภัยไข้เจ็บได้
ใช่ครับ นี่คือผลกระทบในมิติของสุขภาพที่ต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย หากการเรอบ่อยผิดปกติมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และก็มาพร้อมกับอาการเตือนอื่น ๆ อย่างที่กล่าวไปตะกี้นี้ เช่น ปวดท้องรุนแรง แสบร้อนกลางอกเป็นประจำ คลื่นไส้ อาเจียน กลืนลำบาก หรือน้ำหนักลดฮวบฮาบโดยหาสาเหตุไม่ได้ อาการเหล่านี้คือสัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติ และไม่ควรถูกละเลยโดยเด็ดขาดครับ
การเพิกเฉยต่อสัญญาณเหล่านี้ อาจทำให้การวินิจฉัยและการรักษาล่าช้าไปได้นะคะ
ถูกต้องเลยครับ การไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อนรุนแรง แผลในกระเพาะอาหาร การติดเชื้อ หรือภาวะอื่นๆเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อจะได้รับการรักษาที่ตรงจุด แล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจตามมาได้
ชัดเจนครบถ้วนเลยค่ะ ทั้งเรื่องความไม่สบายกาย ความลำบากใจทางสังคม และที่สำคัญที่สุดคือสัญญาณเตือนภัยทางสุขภาพ ทีเนี้ยพอเรารู้ถึงสาเหตุและผลกระทบกันไปแล้วคำถามสำคัญต่อมาคือ แล้วเราจะป้องกันหรือจัดการกับอาการเรอที่มากเกินไปนี้ได้อย่างไรบ้างคะ ข้อมูลที่เรามีให้คำแนะนำไว้ยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ก็มีหลายแนวทางที่เราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน เพื่อช่วยลดการเรอได้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะมุ่งเน้นไปที่การลดปัจจัยหลัก สอง อย่าง คือลดการกลืนอากาศเข้าไป กับลดการสร้างก๊าซในระบบย่อยอาหาร
ฟังดูมีเหตุผลค่ะ อย่างแรกเลยคงต้องเริ่มจากการปรับเปลี่ยนวิธีการกินของเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ นิสัยการกินเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยคือ กินให้ช้าลง และเคี้ยวอาหารให้ละเอียดขึ้น
อืม
ปริมาณอากาศที่เราจะกลืนลงไปพร้อมคำข้าวได้อย่างมาก เพราะพอกินช้าลง เราจะมีสติในการเคี้ยวและกลืนมากขึ้น สอง คือการเคี้ยวให้ละเอียดเนี่ยเป็นการช่วยย่อยอาหารตั้งแต่ในปากทำให้อาหารลงสู่กระเพาะในสภาพที่ย่อยง่ายขึ้น ลดภาระกระเพาะ แล้วก็ลดโอกาสเกิดก๊าซจากการหมักหมมด้วยครับ
เหมือนการฝึกสติไปในตัวเลยนะคะ แค่เปลี่ยนจังหวะการกินให้ช้าลง เคี้ยวให้นานขึ้น แล้วเรื่องเครื่องดื่มล่ะคะ ต้องปรับอย่างไร
เครื่องดื่มก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาครับ คือควรหลีกเลี่ยงหรือลดการดื่มเครื่องดื่มที่มีแก๊ส เช่น น้ำอัดลม โซดา เบียร์ หรือเครื่องดื่มอัดลมอื่น ๆ
ค่ะ
ถ้าสังเกตว่าตัวเองเรอบ่อย หลังจากดื่มพวกนี้ก็ลองเปลี่ยนไปดื่มน้ำเปล่า ชาสมุนไพร หรือน้ำผลไม้ที่ไม่เติมแก๊สแทน หรือหากจะดื่มจริง ๆ นะครับ อาจลองเทใส่แก้วทิ้งไว้สักพัก ให้ก๊าซมันระเหยออกไปบ้าง ก็อาจจะช่วยลดปริมาณก๊าซที่ดื่มเข้าไปได้เล็กน้อยครับ
แล้วพวกหมากฝรั่ง ลูกอมที่เราคุยกันตอนต้นว่ามันกระตุ้นการกลืนล่ะคะ
ใช่ครับ คำแนะนำก็คือ ลดการเคี้ยวหมากฝรั่งและการอมลูกอมแข็งบ่อยๆ หรือเป็นเวลานานๆ เพราะอย่างที่อธิบายไปครับ มันกระตุ้นให้เราผลิตน้ำลายแล้วก็กลืนบ่อยขึ้น ซึ่งเท่ากับเป็นการเพิ่มโอกาสในการกลืนอากาศเข้าไปโดยไม่จำเป็นนั่นเอง
เข้าใจง่ายดีค่ะ เป็นการปรับพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำได้จริง แล้วเรื่องประเภทของอาหารล่ะคะ มีคำแนะนำเฉพาะเจาะจงไหมว่าควรเลี่ยงอะไรเป็นพิเศษ
เรื่องอาหารเนี่ยอาจจะต้องใช้การสังเกตตัวเองเป็นหลักเลยครับ เพราะแต่ละคนอาจจะตอบสนองต่ออาหารต่างๆ กันไป
อ๋อค่ะ
แต่โดยทั่วไปแล้วคำแนะนำคือ สังเกตและลองปรับลดอาหารที่อาจกระตุ้นการสร้างก๊าซสำหรับตัวเอง อาหารกลุ่มที่มักถูกพูดถึงบ่อยๆ ก็คือ อาหารที่มีไขมันสูงมากๆ เพราะมันย่อยยากแล้วก็อยู่ในกระเพาะนาน อาหารรสเผ็ดจัด แล้วก็อาหารบางชนิดที่ขึ้นชื่อเรื่องสร้างก๊าซ เช่น พวกถั่วต่างๆ กะหล่ำปลี บรอกโคลี ขัวหอม กระเทียม หรือผลิตภัณฑ์จากนมในคนที่เอ่อมีภาวะย่อยแลคโตสบกพร่อง
การจดบันทึกอาหารที่กินกับอาการที่เกิดขึ้น ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ
เป็นวิธีที่ดีมากเลยครับ ช่วยให้ระบุอาหารที่เป็นตัวกระตุ้นสำหรับเราได้ชัดเจนขึ้น นอกจากเรื่องอาหารแล้ว ยังมีคำแนะนำเกี่ยวกับพฤติกรรมหลังมื้ออาหารด้วยครับ นั่นคือไม่ควรเอนตัวนอนทันทีหลังรับประทานอาหาร
อ๋อ อันนี้คล้ายกับคำแนะนำสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนเลย
ใช่ครับ หลักการเดียวกันเลย คือควรเว้นระยะห่างอย่างน้อยสัก สองถึงสาม ชั่วโมงหลังอาหารมื้อหลัก ก่อนที่จะล้มตัวลงนอนราบ การนั่งหรือยืนตัวตรงหลังอาหารเนี่ยจะช่วยให้แรงโน้มถ่วงทำงาน ช่วยให้อาหารและกรดอยู่ในกระเพาะไม่ไหลย้อนกลับขึ้นมา แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้กระเพาะได้ทำงาน เคลื่อนย้ายอาหารลงสู่ลำไส้ได้ดีขึ้น ซึ่งช่วยลดการเกิดก๊าซสะสมได้ครับ
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่พอจะช่วยได้หลังมื้ออาหาร
การออกกำลังกายเบาๆหลังอาหาร เช่นการเดินช้าๆ สัก สิบถึงสิบห้า นาที ก็ได้รับการแนะนำเหมือนกันครับ
อ๋อเหรอคะ ปรับได้หลายจุดเลย ตั้งแต่กินช้าลง เคี้ยวละเอียด เลี่ยงเครื่องดื่มมีแก๊ส ลดหมากฝรั่งลูกอม สังเกตและปรับอาหาร ไม่นอนทันทีหลังกิน แล้วก็อาจจะเดินเล่นเบาๆช่วยย่อย ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เราควบคุมและปรับเปลี่ยนได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นแนวทางปฏิบัติที่เน้นการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เป็นหลักเลย และแน่นอนครับ ต้องย้ำกันอีกครั้ง หากได้ลองปรับพฤติกรรมเหล่านี้อย่างจริงจังแล้ว แต่อาการเรอบ่อยผิดปกติยังคงอยู่ หรือมีอาการน่าสงสัยอื่น ๆ ร่วมด้วย การไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยและคำแนะนำที่เหมาะสม คือสิ่งที่ไม่ควรละเลยเด็ดขาดครับ
ข้อมูลวันนี้ทำให้เรามองเรื่องการเรอในมุมที่ต่างออกไปเลยนะคะ จากแค่เรื่องน่ารำคาญ กลายเป็นหน้าต่างบานเล็ก ๆ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจกลไกของร่างกายตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับ มันเป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่า แม้แต่กระบวนการทางสรีรวิทยาที่ดูธรรมดาที่สุด ก็ยังมีความซับซ้อน แล้วก็บอกอะไรเราได้มากมาย
เอาล่ะค่ะ เดินทางมาถึงช่วงท้ายของการคุยกันในวันนี้แล้ว เรามาทบทวนประเด็นสำคัญที่ได้คุยกันไปอีกสักครั้งดีไหมคะ
ได้เลยครับ สรุปด้วยว่าการเรอโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่ปกติ เกิดจากการที่ร่างกายขับลมหรือก๊าซส่วนเกินออกจากกระเพาะอาหาร ซึ่งลมนั้นอาจจะมาจากการกลืนอากาศเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ผ่านการกินดื่มเราเร็ว การพูด การเคี้ยวหมากฝรั่ง หรือเกิดจากก๊าซในกระบวนการย่อยอาหารเอง รวมถึงก๊าซจากเครื่องดื่มอัดลม ซึ่งเราสามารถลดความถี่ของการเรอเหล่านี้ได้ โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลายอย่าง อย่างที่เราลงรายละเอียดกันไปแล้วนะครับ
แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องไม่ลืมที่จะสังเกตตัวเอง หากการเรอนั้นเกิดขึ้นบ่อยครั้งอย่างผิดปกติ ต่อเนื่องเป็นเวลานานหรือมาพร้อมกับสัญญาณเตือนอื่น ๆ เช่น อาการแสบร้อนกลางอกเรื้อรัง ปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน กลืนลำบาก หรือน้ำหนักลด นั่นอาจจะไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว แต่อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงภาวะสุขภาพบางอย่างที่ซ่อนอยู่ เช่น กรดไหลย้อน โรคกระเพาะ หรือปัญหาอื่น ๆ ที่จำเป็นต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยจากคุณหมอค่ะ
ถูกต้องครับ การตระหนักรู้และไม่เพิกเฉยต่อสัญญาณเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลย
การทำความเข้าใจสาเหตุและวิธีป้องกันที่เราคุยกันวันนี้ ไม่เพียงช่วยให้เรารับมือกับความรู้สึกไม่สบายตัว หรือลดสถานการณ์ที่อาจจะน่าอายลงได้เท่านั้นนะคะ แต่มันยังเป็นการฝึกให้เราหันกลับมาฟังเสียงร่างกายตัวเอง ใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆที่อาจเป็นการสื่อสารจากร่างกายเรา ซึ่งเป็นการดูแลสุขภาพเชิงรุกที่ดีอย่างหนึ่งเลยค่ะ
เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการมองว่าเป็นปัญหามาการเรียนรู้จากร่างกายจริง ๆ ครับ
และในท้ายที่สุดนี้อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองนำกลับไปคิดกันดูนะคะ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าเรื่องธรรมดาอย่างการเรอ สามารถเชื่อมโยงกับพฤติกรรมการกิน การหายใจ หรือแม้แต่สุขภาพของระบบย่อยอาหารของเราได้อย่างใกล้ชิด ลองคิดดูสิคะว่า ยังมีสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ อะไรอีกบ้าง ที่ร่างกายของเราอาจกำลังส่งเสียงกระซิบ หรือตะโกนบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับวิถีชีวิต สุขภาพกาย สุขภาพใจ หรือแม้กระทั่งระดับความเครียดของเรา ที่เราอาจจะเผลอมองข้าม หรือปัดมันทิ้งไปในชีวิตประจำวันที่วุ่นวายนี้ การหยุดฟังและทำความเข้าใจสัญญาณเหล่านั้น อาจจะเป็นกุญแจสำคัญอีกดอกในการดูแลตัวเองให้ดียิ่งขึ้นก็ได้นะคะ
เป็นคำถามที่กระตุ้นให้เรากลับมาสำรวจ แล้วก็ใส่ใจตัวเองในทุกๆวันได้ดีจริง ๆ ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการคุยเจาะลึกของเรานะคะ หวังว่าข้อมูลที่นำมาแบ่งปันกันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ